Maruhiro Showa Nisai 42 เซน male นะครับ ก็ตอนนี้ ลายเนี่ยผมว่าเป็นปลาที่ใช้ประกวดได้เหมือนกันนะครับ ลายแบบ สมดุลดีนะครับ ถึงแม้ว่า เขาเรียกว่าไงอะ ดำมันจะไม่ใช่แบบบ้างนะครับ มันแต่แดงกับดำเนี่ยวางกันแล้วดู balance ของสีระหว่างแดงดำกับขาวเนี่ยดูลงตัวดีนะฮะ ดำก็มี drop ลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าขึ้นมา ในอ่างนะครับ ต่อคิวถ่ายคลิป นานๆนะครับ ก็มี drop ลงไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ลงบ่อ ก็จะกลับไปเป็นเหมือนปกตินะครับ แต่ดำตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ ดำมาจาก เรียกว่าอะไรอะ เนื้อเลยนะ ใต้เนื้อ นะฮะดำมาจากโคน ตัวผู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีที่ปากอีกนะครับ แล้วก็ บนตัวช่วงกลางๆนะ แล้วก็มีช่วงท้าย ถ้า3จุด หลักๆเนี้ยขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ก็จะเป็นปลาที่ดู complete นะครับ แล้วก็ดู powerful มากกว่านี้นะครับ ก็อีเวนต์นี้ Maruhiro Nisai นะครับ เป็นปลาที่คัด ที่มารูฮิโร่นะครับ ช่วงพฤศจิหรือ ตุลาผมจำไม่ได้นะครับ ก็ลองสู้ดูตัวนี้หัวสวยด้วยฮะ ทรงหัวเขายาว แดงก็เป็น3ตอนนะครับ 1 จะนับเป็น3หรือ2ก็ได้นะ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆ finishing ดีๆ คอนดีๆ ปรับขาวทำแดงหน่อยก็ น่าจะเป็นปลาที่ลงสนามได้นะครับ มารูฮิโร่ 42 เซน male ครับ